ทุกคนจะมีแต้มความดี ถ้าใครทำครบ100แต้ม คนนั้นจะได้เป็นเจ้าของร้านนี้
ถึงแล้วจ้ะนางจ๋า
นายนี่เก่งนะเนี่ย ลากฉันจากพม่ามากรุงเทพอะ
ฉันคือผู้ให้คะแนนความดี
แค่เราเสแสร้งเป็นคนดี อีกครั้งเดียว เราก็จะได้เป็นเจ้าของร้านนี้แล้ว
นี่ทำไมเดินไม่ดูคนเลยฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
รีบไปเรียกผู้จัดการเดี๋ยวตรงเนี้ยฉันเช็ดเอง เธอคนนั้นน่ะผมไม่ได้ตั้งใจแล้วจ้ะคุณลูกค้าใจเย็นนะจ๊ะ
ฉันไม่ยอมนะแบบเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็อีนางคนเนี้ยตั้งใจทำน้ำหกใส่เสื้อตัวละล้านของฉัน ถ้าไม่ใช่นายคนเนี้ยมาช่วยเช็ดให้เสื้อของฉันก็คงเป็นข้าว
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณลูกค้า
ไม่จริงผู้จัดการจะจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ
งั้นฉันต้องลดความดีของเขาค่ะ
ก็ดีลดไปเยอะๆเลยนะคะคนแบบเนี้ย
แต่ว่า
อ๋อเธอนาโน ถ้าเธอตั้งใจนะเธอก็ยอมรับไปเถอะ
ส่วนนายฉันจะเพิ่มความดีให้ที่ช่วยเช็ดให้กับลูกค้า
ผมจะนั่งจ๋า ฮ่าคะแนนเยอะเกินหน้าเกินตาเหรอ นางจ๋าอย่าหาว่าฉันฟ้องเลยนะฉันได้ยินมาว่าพนักงานคนเมื่อกี้ตั้งใจทำน้ำหกใส่เสื้อของนางอะ
ฮะเกี่ยวว่าอะไรนะ
มีอะไรเหรอคะคุณลูกค้า
ก็เส้นผมก็เส้นทำเนี่ยเต็มจานทั้งหมดเลยเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ร้านนี้ให้พนักงานใส่หมวกทุกคน
อ๋อ นี่แกจะบอกว่าฉันเอาของมาใส่จานตัวเองเหรอ
คุณพอจำได้ไหมคะว่าใครเป็นคนมาเสิร์ฟอาหารให้คุณ
เป็นผู้หญิง นั่นไงคนนั้นไง
นาโนมานี่
ค่ะ
เธอใช่ไหมที่เป็นคนเอาอาหารมาเสิร์ฟโต๊ะนี้
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
นี่ไงเปียบเลยเส้นเดียวกัน เส้นผมเธอมาอยู่ในจานฉันได้ยังไง
จะไปหล่นตอนไหนคะฉันใส่หมวกตลอดเลยนะคะ
คราวนี้ คนที่ได้เป็นเจ้าของร้าน ก็คือฉันนะ
แล้วคุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้คะ
ฉันอุตส่าห์ให้นาโนเขาใส่หมวกแต่เธอดื้อเธอไม่ยอมอ่ะ
อะไรกันอับชื้นพูดอะไรก็นายเองไม่ใช่หรอที่เอาผมฉันมาใส่
นี่มันอะไรกันนะอับชื้น นี่นายตั้งใจทำลายชื่อเสียงร้านของฉันเพราะต้องการแลกกับคะแนนความดีงั้นเหรอ ฉันไล่นายออก